Direct Service หรือบริการขนส่งสินค้าเส้นทางตรง คืออะไร Direct Service คือบริการขนส่งสินค้าทางทะเลจากท่าเรือต้นทาง สู่ท่าเรือปลายทางโดยไม่มีการถ่ายลำสินค้า ตู้สินค้าจะถูกขนส่งโดยเรือลำเดียวตลอดเส้นทางการเดินเรือ ทำให้บริการ Direct Service มีความน่าเชื่อถือ ได้เปรียบด้านระยะเวลาการขนส่งที่รวดเร็วมากขึ้น และลดปัญหาสินค้าตกค้างจากการถ่ายลำเรือ ปัจจุบัน ท่าเรือกรุงเทพรองรับบริการ Direct Service จากสายการเดินเรือชั้นนำ ซึ่งเชื่อมต่อกับท่าเรือหลักทั่วเอเชีย หรือ Intra-Asia อาทิ จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และกลุ่มประเทศอาเซียน ผู้นำเข้าและส่งออกสินค้าที่ใช้บริการที่ท่าเรือกรุงเทพ จะได้รับประโยชน์จากบริการ Direct Service ที่ครอบคลุม ผ่านบริการยกขนตู้สินค้ามาตรฐานสากล ในทำเลยุทธศาสตร์ที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคกว่า 10 ล้านคน การท่าเรือแห่งประเทศไทย เปิดรับโอกาสทางธุรกิจ Open for Business.